เรียนท่านประธาน เครือข่ายผู้ปกครอง นักเรียน ท่านหัวหน้าฝ่าย คณะครูและบุคลากรโรงเรียนพรานวิบูลวิทยา ท่านผู้ปกครองและลูกๆนักเรียนโรงเรียนพรานวิบูลวิทยาที่เข้าร่วมประชุมในครั้งนี้ก่อนอื่นขอบคุณท่านผู้ปกครองที่ได้ให้เกียรติโรงเรียนพรานวิบูลวิทยามาร่วมประชุมช่วงนี้จะเห็นได้ว่าเป็นช่วงที่อากาศเปลี่ยนนะครับกรมอุตุวิทยาได้บอกว่าในวันที่สองพฤศจิกายนนี้อากาศจะเริ่มหนาวขึ้นลองสังเกตดูตื่นมาตอนเช้าๆอากาศจะหนาวเพราะนั้นก็ดูแลตัวเองด้วยท่านผู้ปกครองนอกจากดูแลโควิดแล้วก็ต้องดูแลเรื่องอากาศหนาว ทำยังไงร่างกายของเรานั้นจะแข็งแรงมีภูมิต้านทานแล้วก็ใช้ชีวิตให้มีความสุขครั้งนี้เป็นการประชุมครั้งที่หนึ่งประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ในการจัดประชุมในรูปแบบของออนไลน์ การประชุมในครั้งนี้ มีเรื่องที่โรงเรียนจะต้องพูดคุย กับท่านผู้ปกครองทำความเข้าใจกับท่านผู้ปกครอง เกี่ยวเนื่องจาก สถานการณ์ โควิด หรือ การแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา สองพันสิบเก้า เราจะทำอย่างไรเพื่อรองรับการเปิดภาคเรียนที่สอง ประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ สำหรับภาคเรียนที่หนึ่งที่ผ่านไป การจัดการเรียนการสอนในรูปแบบของ ออนไลน์คำว่าออนไลน์ก็คือการจัดเรียนการสอนแบบทางไกล ลูกๆนักเรียนก็อยู่ที่หนึ่งคุณครูของเราก็อยู่อีกที่หนึ่งนะครับ เพื่อให้ง่ายต่อการ แปลความหมายของคำว่าออนไลน์นะครับโดยใช้วิธีต่างๆในการจัดการเรียนการสอน และตอนนี้ก็ได้ทำการวัด ผลประเมินผล เป็นที่เรียบร้อยแล้วตอนนี้คุณครูก็ได้ ส่งคะแนนมาที่ทางฝ่ายวิชาการเพื่อรับการอนุมัติคะแนนต่อไปนะครับ ต่อไปก็จะเป็นการเปิด เข้าสู่ภาคเรียนที่สอง ท่านผู้ปกครองคงจะได้ติดตามข่าวสาร บ้านเมืองโดยเฉพาะเกี่ยวกับเรื่องโควิด มีแนวโน้มนะ ดีขึ้น ส่งสัญญาณว่า ในประเทศไทยนั้นโควิดของเรา น่าจะลดลงลดลงแต่ ก็ยังไว้ใจไม่ได้นะ ในเรื่องของความปลอดภัย เห็นได้ว่าตอนนี้ก็มีหลายโรงเรียนที่เปิดไปแล้วมีการติดเชื้อเพิ่มขึ้นนะ ก็ทำให้หยุดการเรียนการสอน เพราะฉะนั้นในภาคเรียน ที่สองนี้ เราก็อยากจะ สร้างความมั่นใจให้ท่านผู้ปกครอง แล้วก็ลูกนักเรียนว่า มาเรียนหนังสือแล้วจะต้องมี ความสุข แล้วก็ปลอดภัยด้วยในการที่จะเปิดการเรียนการสอน ในภาคเรียนที่สองประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ซึ่งในการเรียนการสอน แบบออนไซต์ การแบบออนไซต์ก็คือการเรียนการสอนแบบปกติซึ่ง ลูกๆนักเรียนก็ มาเรียนที่โรงเรียนก็มีคุณครูเข้าไปสอน เป็นการจัดการเรียนการสอนแบบในรูปแบบของการปกติซึ่งหลายโรงเรียนหรือทั้งหมดอยากเห็นการจัดการเรียนการสอนแบบออนไซต์หรือการเรียนการสอนแบบปกติซึ่งมันจะ เกิดปัญหาน้อยกว่าการเรียนการสอนแบบออนไลน์เพราะฉะนั้นมันก็ขึ้นอยู่กับปัจจัยดังกล่าวว่าโรงเรียนจะสามารถเปิดได้ไหมปัจจัยตัวที่หนึ่งก็คือเรื่องของวัคซีนตอนนี้ลูกๆของเราก็ทำการฉีดวัคซีนไปแล้วเข็มที่หนึ่งเมื่อวันที่ ยี่สิบสอง ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ แปดสิบแปดจุดหกหกเปอร์เซ็นต์ ส่วนเข็มที่สองนี้จะได้รับการฉีดในวันที่ สิบสอง ที่โรงเรียนขุนหาญวิทยาสรรค์นะครับส่วนวัคซีนของคุณครูซึ่งเป็นปัจจัยตัวหนึ่งในการจะทำให้โรงเรียนเปิดได้ไม่ได้ก็คือ จะต้องมีคุณครูและบุคลากรของโรงเรียนนั้นจะต้องฉีดวัคซีนแล้ว แปดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ตอนนี้ของโรงเรียนเราเนี่ยเข็มที่หนึ่งมีหนึ่งคนเข็มที่สองมีสามสิบหกคนเข็มที่สามมีหนึ่งคนสรุปแล้วมีสามสิบแปดคนที่ทำการฉีดวัคซีนซึ่งคิดเป็นเปอร์เซ็นต์แล้วได้ แปดสิบหกจุดสามเก้าเปอร์เซ็นต์ เพราะฉะนั้นเรื่องวัคซีนนี้ก็น่าจะหมดปัญหาไปส่วนปัจจัยตัวที่สองก็คือโรงเรียนจะต้องได้รับการประเมินโดยของกรมอนามัยมีทั้งหมด สี่สิบสี่ ข้อซึ่งจะต้องประเมินให้ผ่านกรมอนามัยได้ออกรูปแบบว่าถ้าประเมินจะมีอยู่สามระดับด้วยกันระดับที่หนึ่งก็คือสีเขียวระดับที่สองคือสีเหลืองระดับที่สามก็คือสีแดงถ้าประเมินแล้วได้สีแดงไม่ผ่านถ้าประเมินแล้วได้สีเหลือง ก็ยังเปิดโรงเรียนไม่ได้โรงเรียนจะต้องประเมินแล้วสร้างมาตรการขึ้นมาให้ได้สีเขียวถึงจะได้ทำการเปิดโรงเรียนตอนนี้โรงเรียนพรานวิบูลวิทยาก็ได้ทำการประเมินตัวเองแล้วนะครับแล้วก็ทำตามมาตรการต่างๆที่กระทรวงสาธารณสุขได้กำหนดเอาไว้ของเราก็ได้สีเขียวได้รับใบประกาศเรียบร้อยก็แสดงว่าข้อที่สองของเราก็ผ่านนะครับ ปัจจัยที่สามก็คือปัจจัยในการที่ท่านผู้ปกครองกรรมการสถานศึกษาคณะครูชุมชนและก็ลูกๆนักเรียนให้ความเห็นชอบในการที่อยากเปิดการเรียนการสอนแบบออนไซต์ตอนนี้ก็อยู่ในขั้นกำลังสำรวจนะทั้งของนักเรียนของคุณครูแล้วก็ของท่านผู้ปกครองและก็ชุมชนส่วนกรรมการสถานศึกษานี่ในอาทิตย์หน้านะครับเราจะสำรวจโดยการเรียกประชุมในระบบออนไลน์และออนไซต์อีกทีหนึ่งตอนนี้แนวโน้มออกมาก็อยู่ประมาณ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ก็คืออยากเปิดโรงเรียนแบบออนไซต์นะครับซึ่งจะ มีปัญหาน้อยกว่าแบบออนไลน์ ปัจจัยตัวที่สี่ก็คือมีแผนเผชิญเหตุ ถ้ามีคนติดเชื้อไวรัสขึ้นมาเนี่ยโรงเรียนจะมีแผนในการรับมืออย่างไร เราก็ได้ประสานกับโรงพยาบาล แล้วก็รพสต อสม เป็นหน่วยงานที่เกี่ยวข้องในเรื่องของโควิด ถ้าเกิดเหตุขึ้นมา เราก็จะดำเนินการตามมาตรการของ กระทรวงสาธารณสุข อย่างเคร่งครัด อันนี้ต้องอย่างเคร่งครัด ปัจจัยตัวที่ห้าโรงเรียนจะต้องปฏิบัติตามแนวปฏิบัติการป้องกันและแก้ไขของกระทรวงสาธารณสุขในเรื่องการแพร่ระบาดเชื้อไวรัสโคโรนา สองพันสิบเก้า หรือโควิด เราก็ดำเนินการแล้วตอนนี้ก็คือ หก มาตรการหลัก อันที่สองก็คือ หก มาตรการเสริม อันที่สามก็คือ เจ็ด มาตรการเข้ม ซึ่งแนวปฏิบัติของกระทรวงสาธารณสุขได้กำหนดเอาไว้ เราก็ได้ดำเนินการแล้วก็วางแผนไว้เรียบร้อย ปัจจัยตัวที่หก เมื่อเราทำการ ประเมินเสร็จเรียบร้อยทั้ง สี่สิบสี่ ข้อ แล้วสร้างมาตรการขึ้นมาทั้ง หก มาตรการหลัก หก มาตรการเสริม แล้วก็ เจ็ด มาตรการเข้มเรียบร้อย โรงเรียนไม่สามารถที่จะเปิดได้ ถ้าไม่ได้รับอนุญาตจากต้นสังกัดแล้วก็หน่วยควบคุมโรคของจังหวัด โดยเฉพาะจังหวัดศรีสะเกษ เพราะฉะนั้นเราต้องทำรายละเอียดขึ้นไปขอเปิดโรงเรียน โดยส่งไปที่อบจ.ศรีสะเกษ โดยท่านนายกพิชิตนะครับ ก็จะตั้งกรรมการขึ้นมาในการพิจารณาว่าโรงเรียนพานิบูลสามารถที่จะเปิดการเรียนการสอนแบบออนไซต์ได้ไหม ถ้าได้ก็จะส่งต่อไปที่ศูนย์ควบคุมโรคของจังหวัดศรีสะเกษต่อไป ศูนย์ควบคุมโรคก็ดูมาตรการต่างๆที่โรงเรียนกำหนดเข้าไป ถ้าโอเคก็ท่านประธานเซ็นอนุมัติปุ๊บเราก็สามารถที่จะเปิดโรงเรียนแบบออนไซต์ได้ ซึ่งเป็นการเรียนการสอนแบบปกติที่โรงเรียนทุกโรงเรียนอยากเห็นนะครับ ตลอดระยะเวลาที่ผ่านมาซึ่งลูกๆนักเรียนและท่านผู้ปกครองให้ความร่วมมือกับโรงเรียนเป็นอย่างดี ไม่ว่าจะเป็นทางโรงเรียนทางผู้ปกครองหรือทางคุณครู เราก็ประสานมือด้วยดีกันมาตลอด ทำทุกสิ่งทุกอย่างให้ประสบความสำเร็จในอนาคตข้างหน้าหากว่าเข้าสู่ในภาวะปกติ เราก็จะมีมาตรการเข้มดูแลนักเรียน ให้นักเรียนนั้นสามารถที่จะเป็นลูกหลานที่เรียนหนังสือเก่งดีและก็มีความสุขให้ประสบความสำเร็จให้ได้ ในนามโรงเรียนพรานวิบูลย์วิทยา คณะคุณครูโรงเรียนทุกคนทุกฝ่าย ขอบคุณท่านผู้ปกครองที่ได้เข้ามาประชุมในวันนี้ อยากจะบอกว่าคุณครูโรงเรียนพรานวิบูลย์วิทยาทุกคนเป็นคนที่มีความเอาใจใส่ดูแลลูกหลานผู้ปกครองเป็นอย่างดี เพื่อให้ลูกหลานของท่านผู้ปกครองนั้นประสบความสำเร็จในการศึกษาเล่าเรียน โรงเรียนยืนยันก่อนเปิดภาคเรียนที่สองประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ว่าการจัดการเรียนการสอนแบบออนไซต์โรงเรียนมีความพร้อมเตรียมพร้อมทุกสิ่งเพื่อป้องกันลูกไว้รอต้อนรับลูกๆให้กลับเข้ามาสู่โรงเรียนพรานวิบูลย์วิทยาให้ปลอดภัยและมีความสุขต้องขอบคุณท่านผู้ปกครอง สวัสดีครับ